สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมเรื่องราวสาย 2 ล้อทั้งบิ๊กไบค์สกูตเตอร์รถใหม่รถแต่งและรีวิวจัดเต็มที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกด sub กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกสัปดาห์วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถสกูตเตอร์พรีเมียมรุ่นล่าสุดที่กำลังมาแรงในปี 2025 นั่นก็คือ New Suzuki Burgman 2025 บอกเลยว่าคันนี้คือความหรูหราที่ผสมกับความทันสมัยได้อย่างลงตัวทั้งดีไซน์ฟีเจอร์และสมรรถนะที่จัดมาเต็มๆเหมาะกับสายขี่ใช้งานในเมืองขี่เดินทางไกลก็สบายๆ ซึ่ง Suzuki เองก็ไม่เคยทำให้สายสกูตเตอร์ต้องผิดหวังอยู่แล้ว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ New Suzuki Burgman 2025 กันก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เขาปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นตัวไฟหน้าเป็นแบบ Full LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ดูเรียวเฉียบตามสไตล์รถยุโรป ให้ความรู้สึกหรูทันสมัยส่วนไฟท้ายก็เป็น LED ดีไซน์ใหม่เช่นกันมีลายเส้นแสงที่ชัดเจนและดูพรีเมียมมากๆตัวแฟริงด้านข้างปรับใหม่ให้เข้ารูปกับตัวถังเนียนเนียนเส้นสายโค้งมนรับกับเบาะนั่งและแฮนด์บาร์แบบกว้าง ช่วยให้การขี่สบายมากขึ้นตัวบังลมหน้าปรับได้สูงต่ำเพิ่มความสะดวกเวลาขี่ทางไกลหรือเจอลมแรงๆในช่วงความเร็วสูงๆมาดูเรื่องเครื่องยนต์กันบ้าง New Suzuki Burgman 2025 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 400 cc แบบสูบเดียว 4 จังหวะ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 29.2 แรงม้าที่ 6,300 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 35.2 นิวตันเมตรที่ 4,900 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ CVT อัตโนมัติ ซึ่งจุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้ก็คือความนุ่มนวลในการเร่งความต่อเนื่องของกำลังและเสียงเครื่องที่เงียบกว่าเดิม ใช้งานในเมืองก็ขี่ง่ายขับออกทางไกลก็เหลือๆบวกกับระบบ Suzuki Eco Performance หรือ SEP ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้นจากรุ่นเดิม โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของคันนี้อยู่ที่ประมาณ 27-30 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดใช้ได้สำหรับรถเครื่องยนต์ 400 ซีซี ในส่วนของระบบช่วงล่าง New Suzuki Burgman 2025 ใช้โช้คอัพหน้าแบบ telescopic และโช้คอัพหลังแบบคู่ปรับระดับได้ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระ ส่วนระบบเบรกก็ให้มาครบทั้งดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ ABS แบบ 2 Channel ป้องกันล้อล็อกเวลาต้องเบรกกระทันหันหรือถนนลื่นๆ เพิ่มความปลอดภัยในการขี่ได้มากขึ้นยางติดรถให้เป็นแบบ tubeless หน้าซ้ายเศษ 120/70 R15 และหลังเศษ 150/70 R13 ขนาดนี้ถือว่าขี่นิ่มเกาะถนนดีมากๆ มาดูอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกันบ้าง คันนี้จัดเต็มเหมือนเดิมครับเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ พร้อมหน้าจอ LCD ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องระยะทางเชื้อเพลิงอุณหภูมิ และมีไฟ Eco Indicator บอกสถานะการขี่ประหยัดน้ำมันส่วนช่องเก็บของใต้เบาะใหญ่มากมากจุได้ถึง 42 ลิตรใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบสบายๆ หรือจะใส่กระเป๋าเป้กล้องถ่ายรูปก็ยังเหลือพื้นที่อีกเพียบ ช่องเก็บของด้านหน้ามี 2 ช่องพร้อมช่องชาร์จไฟ USB สำหรับเสียบมือถือหรือกล้อง GoPro ได้ตลอดทาง ระบบกุญแจเป็นแบบ Suzuki Advanced Keyless System หรือกุญแจ Smart Key พกไว้ในกระเป๋าแล้วบิดสตาร์ทได้เลยไม่ต้องเสียบให้ยุ่งยาก พร้อมปุ่มปิดเปิดฝาถังน้ำมันและช่องเก็บของที่คอนโซลด้านหน้า ใช้งานง่ายสะดวกสุดๆ เบาะนั่งเป็นแบบ 2 ตอนแยกระดับ พร้อมพนักพิงสำหรับผู้ขี่ลดอาการปวดหลังเวลาขี่นานๆ และเบาะหลังก็กว้างนั่งซ้อนสบายไม่มีบ่นแน่นอน น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 218 กิโลกรัมอาจดูหนักหน่อยแต่เวลาขี่จริงถือว่าทรงตัวดีมากๆ เรื่องราคากันบ้างนะครับ New Suzuki Burgman 2025 เปิดตัวที่ญี่ปุ่นและยุโรปไปแล้ว ส่วนไทยคาดว่าจะเข้ามาช่วงปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้า ซึ่งราคาจำหน่ายในญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ 847,000 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 210,000 บาท และถ้าเข้ามาประกอบหรือขายในไทย ราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆ 220,000 ถึง 230,000 บาท แล้วแต่โปรโมชั่นหรือของแถมที่แต่ละศูนย์จัดให้ ใครที่กำลังเล็งสกูตเตอร์พรีเมียมใช้งานขี่เที่ยว ขี่ทำงานหรือขี่เดินทางไกลคันนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะได้ทั้งความแรงความหรูและฟีเจอร์ทันสมัยแบบครบๆ สำหรับใครที่สนใจ New Suzuki Burgman 2025 หรืออยากดูรีวิวคันจริงแบบจัดเต็ม ผมแนะนำให้กดติดตามช่อง BikeVibe เอาไว้เลยครับ เพราะถ้ารถเข้ามาเมื่อไหร่ผมจะพาไปขี่จริงให้ดูแน่นอน หรือถ้าใครอยากให้รีวิวรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยผมจะไปจัดมาให้ครบๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชม BikeVibe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ